สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมเผลอแป๊บเดียวเองนะครับผมปีกว่าแล้วนะครับวันนี้พอดีขับรถผ่านมานะครับก็เลยแวะมาหาคุณพ่อแกหน่อยนะครับมาเยี่ยมเยียนฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ
ผมชื่อ นายประเสริฐแก้วเหลี่ยม
ครับ
อยู่บ้านโชคหมู่ที่สี่อำเภอขอศรีรินทร์จังหวัดสุรินทร์
จำเบอร์โทรได้ไหมครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ หนึ่ง
ครับ
หก เจ็ด เจ็ด สี่
ครับ
ครับผมคุณพ่อประเสริฐเนาะ
ครับ
ตอนนี้มีวัวกี่ตัวครับคุณพ่อ
มีมีอยู่ห้าตัวครับ
ตั้งแต่ผมมาตอนนั้นคือได้ขายบ้างไหม
ขายไปแล้วห้าตัว
โอ้โหขายไปแล้วห้าตัว
ครับ
ขายไปที่ไหนบ้างครับ
ขายให้ ขายให้ในบ้าน สองตัวแล้วขายให้พ่อค้า หกสามตัวครับยังมันยังเหลืออยู่ห้าตัวนี่
ครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับตอนนี้เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวก็ ยังยังว่าเลยวัวทุกวันนี้ราคาไม่ค่อยดีก็เลี้ยงไปงั้นเพราะเราไม่ได้ซื้อมาเนาะวัวผลิตออกมาจาก
ครับ
ไอ้ท้องแม่มันก็เลี้ยงเลี้ยงไปมันเพราะว่าวัวเราเคยเลี้ยงมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาแล้วก็
กี่ปีมาแล้วพ่ออยากให้พ่อย้อนสักหน่อยว่ากี่ปีมาแล้ว
ที่พ่อเลี้ยงมาเนี่ยเป็นยี่สิบปีแล้วแต่อันนี้มัน
นี่ครับผม
ให้ลูกให้หลานก็เลี้ยงให้ลูกให้หลานแหละแต่ว่ามัน มันไอไอยังยังเหลืออยู่แค่นี้เลยเพราะว่ามันเอาไว้เยอะมันไม่ได้เพราะว่าแก่แล้วมันก็ยังว่าสังขารเราไม่ค่อยจะแข็งแรงก็ ขายไปเพราะ ไว้เผื่อเป็นแม่พันธุ์อีกแค่นี้แหละ
เดี๋ยวมาดูลูกวัวหน่อยครับผม โอ้อันนี้เป็นลูกพ่อไหนพ่อ
ลูกของตรงหนึ่ง
เอส จี ทองหนึ่งนะ
นั่นแหละ
โอ้โหนี่ครับผม
ไอ้แม่มันก็ลูกของไอ้เรมโบ้
ครับ
นี่เจ้าเรมโบ้ใหญ่ห้าเจ็ด เก้าหรือไงนะ
แรมโบ้ห้าเจ็ดเก้า
ใช่นี่
ครับผม
นี่ตัวนี้
อันนี้เขากี่เดือนแล้วพ่อ
อันนี้มันได้ขวบแล้วนี่ขวบกับหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย
ครับผม แม่ครับผสมอีกยัง
แต่ แม่มันผสมแล้วได้ ผสมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ธันวาก็ได้เกือบสี่เดือนแล้วนี่
โอ้ ดูโครงสร้างวัวของคุณพ่อแกแต่ละตัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
อันนี้ลูกสี่หกหก
อันนี้สี่หกหก
สี่หกได้ลูกสามตัวแล้วตัวแดงนี่ก็ลูกมันเลยตัวแม่มันนี่
อ๋อนี่ครับ ต้องบอกว่าเป็นต้นตระกูลเดียวกันทั้งหมด
ครับ
ครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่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 โอ้โหดูโครงสร้างแม่วัวแต่ละตัวนะครับ สวยจริงใหญ่จริงลำตัวยาวๆ เห็นบอกว่าคุณพ่อเคยเดินประกวด
สมัยแต่ก่อนเคยเคยเดินประกวดพวก ไอ้สายเลือดพวกนี้แหละเข้าประกวดในสุรินทร์นี่แหละไม่ได้ไปประกวดต่างจังหวัดหรอกเพราะว่า
ครับ กี่ปีแล้วพ่อ
เอ๊ะมันเป็นสิบกว่าปีละมั้งสมัยสมัยประกวดที่สุรินทร์สิบกว่าปีแล้ว
เป็นสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม เป็นรุ่นเดอะเลยไหมตอนนั้น
ใช่
<laughs> ดีครับตื่นเต้นไหม
ก็สนุกสนานเลยว่าเพราะไอ้ ไปก็ มีคนเข้ามาชมวัวมาดูวัวเนาะมันก็
ครับ
ไอ้ ประกวดก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่รุ่นเนาะมันหลายรุ่นหลายตัวที่เอาไปเนี่ย
ครับ
มันก็ประกวด แบบลูกผสม
ครับผม
ก็พอได้ รางวัลบ้างเลยแต่ไม่ใช่พวกนี้นะมันเป็นรุ่นพวก พวกแม่พวกไอ้ รุ่นก่อนๆนะพวกนี้มันรุ่นหลังมา ไม่ได้
ไม่ได้ไปทำประกวดแล้ว
ไอ้ทุกวันนี้ไม่ได้เอาไปแล้วเกแล้วก็ขี้เกียจไป
<laughs>
<laughs> มันไปลำบาก
ครับผม ตอนนั้นเลี้ยงวัวมากับคุณแม่ด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ครับครับ
โอ้โห นี่ สร้างตัวมาจากวัวไหมตอนนั้น
ก็สร้างมาจากวัวนั่นเลยครับ
นี่ ฝั่งนี้ผสมยังครับ ฝั่งนี้
ไอ้แม่นี้ยังยังยังไม่ติดติดแม่ขาวที่ได้สองเดือนแล้วนี่
แม่ขาวนี่ได้สองเดือน
ครับ
แม่นี้ยังไม่ติด
ยังไม่ติด
ฝั่งนู้นเหรอครับ
สมเมื่อวันที่เก้านี่ถ้าวันที่สาม วันที่หนึ่งนี่ถ้า ถ้าไม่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 ขึ้นผ่านรู้ว่าผ่านแสดงว่าผ่าน
นี่นี่เดี๋ยวมาดูลูกวัวกันครับ ผมชอบลูกวัวตัวนี้มากเลย เอส จี ตองหนึ่งนะครับ โอ้คุณพ่อแกเล่นถึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูเหลี่ยมตัวนะครับ อาจจะยืนถ่ายไกลนิดนึงนะครับ เพราะแม่ตัวขาวเขาอาจจะคุมนิดนึงวันนี้ <laughs> โอ้โหนี่ครับ สวยจริงเนาะ สวยมากเลยครับ
อ่า อยู่ใกล้พ่อไม่เป็นไม่เป็นไรหรอก
ที่ปล่อยตรงนี้กี่ไร่ครับพ่อ
ประมาณเอายี่สิบกว่าไร่นี่
ยี่สิบกว่าไร่ มีร่มอยู่แค่ที่เดียว
พอร่มเพิ่งเพิ่งเขามาตัดไม่เมื่ออาทิตย์ก่อนเอง
ครับ
ร่มมันมันมีอยู่แต่ก็เพิ่งมาตัด
ครับ นี่ครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนการเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ก็ เลี้ยงเลี้ยงตามสภาพเหมือนปีก่อนๆนั่นแหละเลี้ยงแบบ
ครับ
เลี้ยงธรรมชาติก็เน้นอาหารตอนเย็นนิดนึงเพราะว่าอย่าให้มันยุบ
อย่าให้มันยุบใช่ไหม
ใช่
ครับผม
ถ้าจะเลี้ยงอัดอาหารเต็มที่เหมือนพวกเขาไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขายเราเลี้ยง ถ้าไปให้กินอย่างนั้นมันขาดทุน
ครับผม
มันอ้วนดีแต่ มัน
มันยังไม่คุ้ม
ไม่มันไม่ไม่คุ้มหรอก
อืม
อันนี้มันเลี้ยง พ่อปลูกหญ้าหลายเป็น ห้าหกไร่นู่น
ครับ
แต่ไม่มีน้ำจะลดระยะมันก็ไม่มีหรอกช่วงนี้แต่ว่าหมายถึงหน้าฝนมันก็เพียงพอ
ครับ
คิดว่าจะพอไปได้ก็เลี้ยงถ้าไปไม่ไหวก็จะก็ ลูกหลานก็คงจะมามาเลี้ยงไม่ได้ลูกหลานเขาก็ทำงานอยู่
ครับผม รักในการเลี้ยงวัวจริงๆครับ โอ้โห นี่ครับ วัวก็มีแต่บ้านสวยๆเลยที่บอกว่าเมื่อก่อนเลี้ยงตั้งแต่วัวแบบบ้านๆเลยใช่ไหมพ่อ
ครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบไอ้พัฒนามาเรื่อยๆนะเลี้ยงไอ้แม่ ประจำคอกนั้นก็มันก็เห็น พ่อไปหาซื้อวัวซื้อควายก็เห็นก็เอามา
ครับ
เลี้ยงจนได้ลูกเก้าตัวแล้วก็มาสืบทอดพวกนี้มา
โอ้ อันนี้คือรุ่นตระกูลมาจากนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห นี่บีดจากวัวบ้านๆนะครับ
ครับ
อ่า เห็นพ่อว่าเคยเลี้ยงวัวตั้งแต่รุ่นสมัยบอยอุบลใช่ไหม
บอยบนนั้นไงไอ้ลูกของ แม่มันก็เป็นพี่ตัวนี้แหละ
อ๋อ ครับ
มันเคยขายได้สองแสน
โอ้โห เคยขายได้สองแสน
ครับ
กี่ปีมาแล้วพ่อ
ปีน่าจะ สิบกว่าปีละมั้งตอน
สิบกว่าปีถือว่าแพงมากเลยสองแสนอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห
ตอนที่สมัยบอยบนดังนะสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่แหละ
อืม ตัวนี้จะเก็บไว้ไหมหรือว่าไงลูกสาวเนี่ย
จะเก็บไว้จะเก็บไว้
สวยจริงครับสวยมากเลย โอ้โหนี่ครับ
ลูก ไอ้ตรงหนึ่ง
ลูกของ เอส จี ตองหนึ่งนะครับ ดูเหลี่ยมตัวนะครับผม
จะไม่ค่อยสูงแต่ได้หนา
หนามากครับ อันนี้แม่ขาวนะครับผมฝั่งนี้นะครับ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้อยู่นะครับอ่า ตัวนี้ก็ลูกกี่ตัวแล้วนะพ่อ
เพิ่งตัวแรกเลย
เพิ่งตัวแรกเลย
ครับ
โอ
ก็ลูกลูกลูกแม่นี้เองนี่แม่นี้ก็ลูกตัวนี้เป็นตัวแรก
้ ครับผม ครับ
ตัวที่สองก็ขายไปตัวที่สามก็ตัวผู้เมื่อกี้เนี่ยตัวใหญ่
ตัวผู้ปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ไอ้ตัวผู้ที่ขายไป ร้องจะเอาสามเขาขอพันหนึ่งก็เลยได้สองหมื่นเก้า
อ๋อล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับล่าสุดขายเมื่อสอง
ไม่กี่เดือนที่แล้วเอง
สองขายไปไปประมาณสองเดือนที่คนเอาไปเลี้ยงไว้
ครับ
ก็วัวมาปล่อยอยู่ทุ่งนานี่จนพอนี่มันมันมาขอซื้อก็เลยขายให้มันไปก็ธรรมดาก็เราก็เคย เคยขึ้นเคยลงอย่างนี้แหละวัวตอน ตอน ปีไหน วัวมันน้อยมันก็เริ่มขึ้นแต่วัวมันเยอะมันก็ราคามันก็
ถูกลง
ถูกลงอย่างนี้เลยแต่ ถ้าพูดถึงที่พ่อเคยซื้อขายตอนที่สิบปีกว่าที่แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าถูกเท่าไหร่หรอก
ครับ
วัวสมัยก่อนที่พ่อเคยซื้อขายตอนที่พ่อซื้อนี่ วัว ปีสองปีก็ยังหาสองหมื่นก็ยังยากเลยแต่นี่มันมันยังถ้าเนื้อ
อืม
ถ้าอ้วนมันก็ขายได้อยู่สองหมื่นมัน
ครับผม
ก็พอเลี้ยงอยู่แต่ว่า
อืม
เราต้องพัฒนาแม่ให้มันดีหน่อยถ้าเราขาย ไอ้เลี้ยงได้ออกมาปีหนึ่งมันก็พอได้สองหมื่นถ้าแม่มันโครงสร้างดีนะ
ครับ
มันก็ว่าถูก ถูกมากมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่หรอกมันก็พอเลี้ยงอยู่ถ้าเรา ขายแม่เออเลี้ยงแม่ดีๆก็พอขายได้อยู่ถ้าเลี้ยงไม่ดีก็อย่างว่าถ้าปล่อยให้ผอมไปมันก็
ครับ
ขายก็ไม่ไม่ได้ราคาหรอกเพราะ ไอ้ตลาดเขาต้องการเนื้อเนาะถ้าวัวเลี้ยงมันก็เยอะเขาก็ไม่ค่อยจะเอาเท่าไหร่
นี่
ถ้าขายเป็นวัวเนื้อก็เรา ไอ้เลี้ยงแม่โครงดีๆหน่อยพอลูกมา ปีหนึ่งมันก็โครงสร้างมันก็ใหญ่เนื้อมันก็ได้
ครับ
มันก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นหรอกถ้า ถ้าราคาอยู่ขนาดนี้ต่อนะถ้ามันลงกว่านี้อีกก็เราก็ต้องยอมถ้าราคาขนาดนี้มันก็เออ
อืม
ไม่ใช่ว่าถูกจน จนไม่น่าเลี้ยงมันมันมันก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าวัวมันเคยเคยแพงมากไอ้วัวเลี้ยงเนี่ยเขาเคย
ครับผม
ตัวนี้ถ้าขายตัวนั้นก็สามแสนนู่นแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงหรอกไอ้แสน
ครับผม เมื่อก่อนมีคนมาให้ขนาดนี้จริงๆ ครับผม
ตัวนี้มีคนเขามาดูเขาว่า ตอนสาวนะเขาว่าคนที่เคยซื้อมา
ครับผม
สามแสนกว่ามาจากนอกเขาไม่ชอบเท่าตัวนี้มาดูเขาก็เทียบไว้อย่างนั้นเลยแต่เราไม่ได้ขายเลยแสนกว่าเขาให้ตั้งแต่เล็ก
ครับผม
ไอ้นี่
อันนี้คือไม่ต้องเปรียบเทียบว่าตอนเขาผอมนะครับ อยากให้คิดถึงตอนเขาอ้วนนะครับ
ครับ
จะสวยมากเลยครับตัวนี้ อ่า โอเคประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากครับผม
ครับครับ
นี่มาให้กำลังใจกับคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ
สู้ๆแหละทุกคนว่า ถ้าวัวถูกก็ เราก็ไม่ได้ซื้อเขามาก็เราก็สู้ไปถ้าเราไปซื้อ ไอ้ซื้อมาแพงๆนี่เราก็หนักใจหน่อยถ้าเรา วัวที่เราผลิตมาได้เนี่ยมันก็ สู้ๆไปมันจะโอกาสจะมีขึ้นอีกก็ไม่แน่หรอกบางทีมันก็ ปีสองปีอาจจะมันก็ขึ้นดีกว่านี้อีกก็มี
ครับผม
ก็ดี
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ